ขนมมีกันจู้ได้มั้งนี่
มันมีการจู้ดอก
สวัสดีพี่น้อง เผาปลากำลังเผาปลานิลพี่น้องเอ้ยกับปลาสะเพียนปลาปาก กินข้าวอยู่ข้างน้องได้อมื้อนี่ บรรยากาศชิวๆน้ำน้องก็บกแห้งๆยังถ่วมหัวอยู่บ่ อืม เมนูก็ต้มปลาใส่โออิซิ นี่
ยังก็
ต้มปลาใส่โออิซิ
เฮ้ยฉันกินแล้วนะเฮ้ยเราได้ทั้งหมด
นัวบ่ลอย
ว่าอยู่บ่
ทุกเจ้าสดนะ ฮะ คือขมคือว่าอันขี้มันก็ออกอยู่
เราที่ออก
ออก
กดบัตรสุดท้ายละคม
บ่
นี่แหละคือเป็นอย่างคือคือเราอยู่ข่อยอัน
กินไปแล้วสามเด็ก
นี่แหละคือเป็นอย่าง
น้ำเทนน้ำมิน
มันเขียวใช้เขียวเขียว
มันแตกแบบก็เห็ดแตกมัน
ปลานี้ปลาอัน
บีมันบ่ได้ออกเลย
ปลา
นี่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 เขียวเขียวนี่แม่นหั่นแหละ
อยู่ในตัวมันน่ะ
ปลานิล
บีมันมันแตก
ผม ผมดีมาแล้วบริผมธรรมดา
อ่าตัวกาจับเลยตัวนี้
บี บีบีมันแตกเจ้าทางบีมันแตกมันจังคม
กาจับแล้ว ขึ้นแล้วบ่บัดนี้พากันขึ้นเลย
ขึ้นแล้วได้บาทเนี่ย
ขึ้นแล้ว
คือน้
เกินอะไรส่วนแยงใหญ่มากกวดเราได้บ่เนี่ย
บ่ยล่างน้องเลย
บ่ตึกได้
อืม
เดี๋ยวเอาจะเอาลงวะ
เบิดน้องหลดมือนะ
กวดขึ้นมาอะไรตัวได้บ่มักถิ่มลูกขึ้นตัวได้มักเอาไปเบิร์ด
เอาให้เบิดบ่ พอเช็ดน้ำศพของคน พี่มัน
แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย
ที่เขาอยู่พี่ เอาจกไป
อ้าวลูกหล่ะ
ข้าวเตี้ย
แต่เทนได้บ่ขึ้นมาขึ้นมา
จกมา
พี่เทน
มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้น
ติดปลา
เฮาบ่ทันได้กินหรอกสิย่างปลาเค็งก่อน ให้สิเพิ่นกินก่อน
กินโลดอ่ะกินโลด
มาเด้อเบิ่งเฮาสิมานั่งข้างพี่ก็ได้มาพี่มาโอ้ยโอเค ใช้ทางนั้นได้สาต้ม
ไม่ได้ต้ม
ชิกเอากันเด้อ
น้องน้ำอ่ะ
อืมบวงยายบวงกะ
เอาก็ลงเพชรก็เอาก็
เออลงหมดแล้ว
เฮ็ด
เอาก็จะ
โซเชียล
เสียงเดือน
เอาคือกินกล้องลงลง
ตาย
ตีเจ้าบาด
ปินกล้องลงลง
ตาไล่เนี่ย
สร้างคอนเทนต์แท้
สบาย
เตี้ย
แต่มันเป็น
ข้าวกันเด้อพี่น้อง
หิวข้าวแล้วตาลายบ่
ข้าว
ปะปะปะเดี๋ยว
อะไรเขาแม่ลงมาทำเขาแม่
พริก
บ้าเอาน้ำให้
เอาเตี้ย
เดียว
เจ้าคำเอาเด้อ
สุกแล้วยักสองตัวเลยเออ สุกแล้ว
ไข่ไหน
เดี๋ยว
มามาจกเขาให้
เอาออกรถนะ
ข้าวลูก
อืมคือมือดีแท้เนี่ย
ทำให้ราคาคิดอยู่ลูก
ของแท้บ่
เด้อเถ่าถ่ายคลิปเด้อเถ่าดาหายแล้วนะ
เอานี่นี่
เถ่าดาสิหายนะ
ยกน้ำมอนเด้อนี่เขานี่เด้อนี่
เถ่าดาสิหายเพิ่นแล้วค่ะ
ทำให้ราคาคิดอยู่ลูกเป็นยังไงกัน
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวซุ่มแซว
น้องน้ำ
ต้มปลาดุก
ข่าวเด้อน้อง
กับปลานิลปลาคอแน่
สวัสดีครับ
ปลาคอ ขันอยากปลาคอน่ะซักเอาเด้อเครื่องหนึงนี่แล้วก็ซักปลาดุกมาเปลี่ยน
ผมแค่ยับเข้าไป
เพราะว่าต้มตัวหนึ่งเด้ เฮ้ย ซักเอาแม่ปลาคอแล้วก็ซักปลาดุกมาเปลี่ยนน้ำ
โดย
มาซักเอารถม่วง
เรื่องเอาคนละครึ่ง
ขึ้นเหนียวของแต่เขา
สุดยอดเลยบ่เรา
เขาเราอันเขาอันนี้เขาห่อนมาใส่เขานี่มันอย่างนี้นะ
ของแท้ได้แบบนี้
ของแท้
จำบ่มีละลาย
ปิดเลยบ่
ลูกไข่เนาะ
บ้าได้
แซ่บบ่
จ้า
เรื่องนี้หายคอยอีก
อ่าตัว
พี่กันน้องน้ำบ่น้องน้ำไปไหนแล้ว
ต้มปลาคอใหญ่เนาะ
เพิ่นกินหยังอีกหน่อย
กินปลาที่ดอก
เหมือนอะไร
กับเอื้อย
เนาะพวกนี้
คือหมอกินข้าวแล้ว
โอเคเลย
ปีนี้ทีมงานบ่หลายเนาะสมกับปลาบ่หลาย
ปลาบ่หลายพี่น้องเอ้ยปีนี้
นี่ทำอะไรอ่ะ
มีไปกะมาบ่
หมามันอยู่
เอ๊ะ
ตัว
นั่นแม่ชอบนะ
โทรสวนยาดอนยาดอนก็ว่า
นี่ทำอะไรชุดอ่ะ
บ่มายาดอนมาเป็นออกหน้าพี่น้องเอ้ย
ทำอะไรชุดอ่ะ
ใช้เอาอยู่บ่
ไม่เราไปจักปะ
เอาอีก
โอ้ลูกข่อยบ่ายว่าซั่นเดี๋ยวลูกไอ้น้องเอ้ย
นัวอยู่เฮ้ย
นัว
นี่ทำอะไรชุดอ่ะ
ไอ้
นัวนัวนัว
โอ้ยซีอยู่บ่
ใช่
นี่
บ่ได้บ่ได้ไปงวดหน้าสิไปขอน้ำเหล้าอีกก่อน
นี่ขอคุณสูตรเปรี้ยวพอดีเลย
เดี๋ยวพอดี
สุดยอดเลย
เอามานี่หางดอก
ปลาให้ต้อง
เจียวซะ
กินเด้อข้าวกับแจ่วแล้วพี่น้อง
เพิ่นไลฟ์สด
ไล่สดบ่นะ
อ๋อ วิดีโอไว้เบิ่ง
เดี๋ยววะ
เบิ่ง
เดี๋ยวอะไรสด มาพี่น้องมา ไล่สดทาง YouTube หรือว่าทาง Facebook ก็ดี
แซ่บเหมือนกัน
มาเสียบน้ำกันพี่น้องเนาะเขาผ้ากินปลาของตัวกัน
ครับ
อ่าเลย
โดนๆ
กินกับข้าวตีลอย
สามัคคีกันเนาะ
แม่นครั้งแรกของปีได้ที่ว่าลงมากินนั้นอยู่น้องนะ แต่เก้ามิแต่มากินกินเฮือนมันได้บ่หลาย ปลาอึดพี่น้องเลยปีนี้
ปีละเทื่อเนาะ
แม่นปีละเทื่อเราเลย ปีเดียวนึงบ่ดาวมาอยู่อันตอนนั้นเขาบอกว่าเขาสแกนมากินกันได้จากมาพ่อ <laughs> ช่วยวันนี้ลงมานะก็ได้ปลาหลายเนาะลงมายำได้ก็ได้ยำนั้น ปีนี้แล้วโอ้ย เหนื่อยน้ำพี่น้องเลย
อืม ติดตามประเทศ
อ่ะกินกินกิน อืม นัวน้ำนัว ก็
ลืมเอาแก้วนะมา ยกรถเลย
ไปมาไหมลูก
กินแค่นั้นเนาะ
มาไหม
ก็ไม่มี
ปิ้งปลาเนี่ย
แซ่บบ่เตี้ย
เตี้ยเตี้ยเตี้ยน้อย ห้องไปกินข้าวยังบ่ได้ห้อง
ปลาอันจะเพี้ยนนะ ปลาสะเพียนนะ ว่าสิจุให้ชุเพิ่นแล้วมันพักกับบ่มี
น่าจะเอาให้ใคร
ไว้ให้พวกโน่แล้วรับห้องแล้วเขาก็โดน
น้ำกี่ปีกี่ขวบ
เก้าเก้าเก้า
เอาเก้าแล้วอ๋อ
ขึ้นกว่าสามเนี่ย
มินเลยมินเจ็ดบ่
แต่แต่ไม่ถึงวันเกิด
มินเจ็ด เก้าพันบ่ทันฮอดบ่
แปดนี่แปดกว่า
กว่าเนาะ ครับมินนั้นก็เจ็ดกว่ากำลังจะฮอดแปด
เดี๋ยวเอื้อยไปก่อนเลย
น้องพี่ปีหนึ่ง
มีความรู้รู้สึกเงินได้หรอก
ไอ้น้ำครบไอ้น้ำครบเก้าขวบอีกบ่โดนกับมมินกับแปดขวบเนี่ย คืนปีน้อยๆนี่นะ
ไข่มัน
เอาไปมาอีก
ไอ้น้ำเกิดกรกฎาคมบ่
เอาแม่ปลาปลาเค็ง
สิงหา
สิงหา
เป็นกรกฎา
กรกฎาสิงหากันยามอนะ
สลับวัน
มกรากุมภามีนา
เป็นวันที่สิบสอง สิบสอง กรกฎา น้ำที่สามสิงหาสลับเดือนกัน
ครับ
ถ้าเป็นได้วันที่สิบสอง ตอนนั้นได้สิบสองสิงหาได้วันแม่พอดีเลย
ใหญ่คนเดียวน่ะ
นี่คือมากินข้าวไงกับบานนี่กินไปกินคนเดียวไอ้น้ำมันนี่นี่ กินคนเดียวเลยไม่แบ่งไอ้น้ำเลย
ก็ยังมันยังมันตุ้ยแล้วน่ะ
ใส่ข้าวน้ำลูก
บึกได้หนูนะน้องมิ้น
กินกับข้าวน้ำไหนมันจะกินดีดอก
แม่กินน้ำบ่
เพิ่นไปจากเสื้อกินกับ
น้องก็จะหนักฮะ
เดี๋ยวกินกลับ
คือขยับกลับหมด
แล้วมันขยับไปใช้มันกดหน่อย
ระวังผมนี่
หน่อยได้เนาะ
พี่ป้าพี่ขางกับพี่พี่ขางยังเกาะทางนี่
นี่นี่อันนี้
ไหนอะไรลูกพี่ขึ้นชดล้อหลอดให้น้อยอยู่
ปลาออกในเล็กก่อนนะ
ชดคำยังไงเลยนะ
ระวังจะนะออกให้ใน
จอง
นี่น้ำนะ อันนี้น้ำนะ
ไว้ประเดกกับสิมีลายข่อยว่ะกอมันลายสั่ง
ก็ยังไงก็เคี้ยวออกไป
เมื่อน้ำ ขี่เป็นระยะเลยเนาะบัดนี้
เห็นเลยเห็น เห็น
กดหลอกไหม
อย่ากดเด้อบัดนี้ บ่ถ้าขึ้นน้ำข่อย
ล้อไก่มินี่
ร้อยอย่าลอกติบัดนี้นะอ้ายเฮ็ดบ่เป็น
ไม่ใช่
มันจะโดดนี้ดิ ที่ว่าเล่นไพ่
บ่บ่ไปมาอย่าได้พัดลม
เอาอีตุ๊กก็ลงมา โทรศัพท์ เอาไว้นั่นแหละ
อะไรป่ายังคือเก่าชุ่มเลยกัน คนหลาย
น้ำน้ำมันนัวบ่
เมืองแต่น่ะ
กินปลาย่าง
แต่น่ะ
ยาก
นี่หนูนะมาเอาปลาทางนี้ลูก
น้ำปลา
มันแดดมันแดดถ้าขึ้นพวกกัน
ไม่กินแล้ว
อิ่มแล้ว น้องมิ้นเด้
ถ้าขี่รถขึ้นน้ำข่อยนี่
อิ่ม
ขึ้น
เห็นเขาขี่รถอยากไปขี่กับเขาเนี่ย
อืม
ข้างหน้าหากำลังขี่รถ
อืม
เธอมาใหม่เธอบอกกล้าขี่เนี่ย
ที่ว่าตาม
เคยตำเลยกราบเลย
อืม
มาครับ
ย่างไว้ไว้มันแดดนะ
บ่าวสอนได้
ไปดูของลุงเก็บยามาจากมาจากมาแก้ไว้
ที่เป็นบาดนียามได้ป่ะเนี่ยเมื่อบ้านนี่ยันน้องบริขี่แล้วเนี่ย
เนาะ
น้ามาอยากมาอยากขี่เพราะว่าเริ่มขี่เป็นแล้วไง
เมื่อบ้านยันน้องน้ำบริจับนั่นอยู่
เดี๋ยวก็ให้แม่ซื้อให้อยู่ไทยได้
ผมให้ซื้อให้ตั้งนานแล้วแม่มันยังไม่ซื้อให้
มันมีที่ที่อยู่บ่พี่น้องอยู่บ่อ่ะมันมีเดินเนาะ
เยอะ
อืมบ่มีเดิน
มีแต่รถ
อันตราย
อันตราย
มันคือบ้านข้างนอกเขาเนี่ยมันมีเนี่ยที่
รอนี่รอรอให้มันโตก่อนให้มันนั่นก่อนนี้ให้มันขี่แข็งๆก่อน
ครับผม
มาทางซอยข้างหมู่บ้าน ยังรถปิ้งมันเยอะอะไปอัพ
ครับ อันตรายครับ
ทางใกล้รถรถหลายแล้ว
แม่
นี่มันขับเร็วเรื่องเรื่องมาทางข้างหมู่บ้านนี่ครับเรียบร้อยยิ่งกว่านี่ถนนดำเนาะ ติดหน้าบ้าน ถ้ามาทางทิศตะวันตกนี่ก็ถนนใหญ่
ครับ
ทั้งสิบล้อทั้งรถพ่วงวิ่งวันเลย
กินไม่แล้วกินกินเพื่อไอ้เนื้อน้ำได้หรอ
อืม
เนื้อปริมาณน้
พอดีอยู่บ่อันปิ้งปลาน่ะจางหรือเค็ม
ก็ดี
ำยังก็
ตรงนี้ยังไม่เล่นนะเมื่อเช้านะไม่ได้พามานะ
แตก กินแบบอันนี้
ไอ
เป็นไอ้บ่
อืม
เป็นหวัด
แบบมังกรก็ไม่สบายมันอ่ะ
บ่าวมังกรบ่าวแมงจอ มังกรน้อย
อ้าว
<laughs> มังกรน้อย
มังกรน้อยไม่สบาย
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนาะอากาศก็ได้
เพิ่งจะหายได้สองสามวันเป็นบาดอีกแล้ว
ครับ